สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำคนที่เป็นไซนัส หรือว่า ปวดในโพรงจมูก จมูกตันหายใจไม่ออก ผมเคยเป็น แต่เป็นใหม่ๆสักวันสองวันก็ มาเก็บบวบขม แต่ก่อนเพื่อนเคยบอกว่าเขายอดจมูกแล้วก็ หาย ก็เลยลองมั่ง มัน นอนไม่หลับทั้งคืนปวด ก็เลยไปหาบวบขม ส่วนมากมันจะขึ้นอยู่ตามชายแม่น้ำนะครับ แล้วเก็บแค่ลูกเดียวก็พอ ลูกอ่อนๆ หรือลูก แก่ก็ได้ แต่ไม่ต้องให้ถึงกับแห้ง เพราะเราจะไปบีบคั้นเอาน้ำมัน ผมหยอด เช้าหนเย็นหน แต่ผมเป็นใหม่ๆ ไม่ปล่อยให้เป็นนาน พอมีอาการผมก็มาหาบวบขมไปหยอดเลย ผมหยอด เช้า เที่ยวหนึ่ง แล้วก็กินยาแก้อักเสบ ไปด้วยเลย เพราะมันจะกัด เสลด เราแสบในจมูกเลย ออกมาเป็นริมๆ เรากินยาแก้อักเสบช่วย มันก็จะได้หายไว และผมมี แทรกไอ ออริโอไมซินอีก วันละเม็ด กินยาแก้อักเสบตอนเช้า ตอนกลางวันก็ กินออริโอไมซิน เม็ดหนึ่ง อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับ ผมก็หายแล้ว ทุกวันนี้ก็ ไม่เป็นไม่ปวดไม่เป็นอะไรแล้ว เนี่ยเราก็คึงครับ เก็บมาเราก็คึง แล้วก็ตัดพอให้เป็นน้ำแล้วเราก็ตัดตูด แล้วก็บีบ เบาๆ ให้น้ำออกมาใส่ช้อน ช้อนเล็กๆก็ได้ ช้อนเล็กๆเวลายอด จมูกก็เอาแทบแทบทางด้าม ยอดจ่อเข้าไปในรูจมูก ยอดไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ ให้มันลงไปแค่ ถึงคอ เราก็ทนไม่ไหวแล้วมันมันขมมาก เราอ้วกต้องวิ่งไปอ้วกพักนึง อ้วกก็อ้วกไปครับ งั้นเราก็เอาน้ำกลั้วคอให้มันหายแค่นั้นแหละ สรุปว่าเราหยอดเช้าหนหนึ่ง แล้วก็เย็นหนหนึ่ง ส่วนยาแก้อักเสบก็กินทุกวัน เราไปซื้อยาแก้อักเสบก็บอกเขาว่าเป็นไซนัสเขาก็จะจัดมาให้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ผมไม่เกินอาทิตย์ผมก็หายแล้วผมก็หยุดกิน ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ